สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็น อี พี สอง นะครับ ประกอบบันไดรถตู้นะครับ จากที่เราประกอบนะครับ คลิปก่อน เราก็จะมาแต่งนะครับ แต่งไม้นะครับ เพื่อที่จะหุ้มหนังนะครับ ตัวนี้ผมแต่งไว้แล้วแหละ ถ่ายไว้แล้วมัน ไฟล์มันเสียหายนะครับ ก็เลย ไม่เห็นนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีหินเจียนะครับ โดยใบขัดไม้นะครับ ชนิดหยาบนะครับ ที่มีรูตรงกลางนะครับ แล้วจะเป็น ตัวต่อนะครับ เพื่อจะขัดไม้นะครับ ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็กิมเมอร์นะครับ กิมเมอร์ตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีนะครับ ก็ใช้เป็นหินเจียก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีกิมเมอร์นะครับ ก็จะทำงานไม้ของเราได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ โดยใช้หัวนะครับ จะมี หัวลบมนนะครับ และก็หัว ลบเหลี่ยมนะครับ มันจะเป็นเฉียง ประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ สองตัวนะครับ ตอนแรกเราก็นำตัวนะครับ ฐานตัวเหยียบ ขึ้นรถนะครับ มาแต่งก่อน โดยใช้ หินเจีย ตัวใบขัดนะครับ แต่งไม้นะครับ รูปด้านหน้านะครับ ด้านหน้าที่เราจะหุ้มหนังให้มันเรียบนะครับ เพื่อจะไม่ได้มีเสี้ยนไม้นะครับ เวลาหุ้มหนังงานก็จะ เนียนขึ้นมานะครับ เมื่อเราลูบ หรือแต่งให้มันเรียบได้แล้วนะครับ เราก็ใช้กิมเมอร์นะครับ ตัวนี้ โดยเปลี่ยนเป็นหัวมนนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะลบเหลี่ยมด้านบนนะครับ ตัวนี้นะครับ ตั้งหัวนะครับ ให้มัน อย่าเลยแป้นฐานตัวนี้นะครับให้มันพอดีกับแป้นนะครับ ตั้งได้แล้วเราก็จะล็อกไว้นะครับจากนั้นเราก็จะมาวิ่ง เหลี่ยมตัวบนนะครับ ตัวนี้ เพื่อที่จะ เพื่อที่จะทำให้ไม้นะครับโค้งมนนะครับ ก็จะเลี่ยมก็จะเสร็จนะครับตัวนี้ พร้อมที่จะหุ้มหนังนะครับถ้ามันมีเสี้ยนมีอะไร เราก็ใช้ตัวใบตัวนี้นะครับแต่งอีกที รูปอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อจะทำให้ชิ้นงานของเราไม่มีเสี้ยนนะครับ เวลาหุ้มหนังก็จะเรียบนะครับ ก็จะเสร็จนะครับตัวนี้ ต่อมาตัวกรอบก็เหมือนเดิมครับ ใช้กิมเมอร์นะครับโดยเปลี่ยนหัว เป็นหัว เหลี่ยมนะครับไม่ใช่หัวมน ก็จะตั้งเหมือนเดิมครับ ตั้งให้กินเหลี่ยมไม้ตัวที่เราประกบกับที่เป็นกรอบนะครับ ให้มันกินเลยมาน้อยหนึ่งครับ โดยตั้งกิมเมอร์นะครับ ให้มันกินเหลี่ยมไม้มาหน่อยนึงนะครับ นั้นแล้วก็ล็อก ตัวนี้นะครับ ครับ ก็จะวิ่งให้รอบชิ้นงานของเรานะครับ รอบชิ้นงานตัวไม้ที่แปะอยู่ด้านบนนะครับ ทั้งสองชิ้นนี้นะครับ เมื่อเราวิ่งแล้วมันก็จะเป็นเหลี่ยมนะครับ มันก็จะเป็นเหลี่ยมอยู่จากนั้นเราก็ใช้ ตัวใบขัดตัวนี้แต่งนะครับ ลูบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้จะมัน ไม้มันมนขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่แต่งก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม้มันจะเป็นเหลี่ยมนะครับ แต่ตัวนี้ผมจะเอาตัวนี้ลบไม่ให้มันเป็นเหลี่ยมนะครับ ก็จะลบทั้งสองตัวนะครับ มันก็จะไม่เป็นเหลี่ยม ก็จะเสร็จ ตัวนี้ พร้อมที่จะหุ้มหนังได้นะครับ ก็เหลือตัวเล็กนะครับ เราก็ตั้งกิมเมอร์เหมือนเดิมครับ ให้มัน กินเหลี่ยมไม้มาน้อยนึงนะครับ เพื่อที่เราหุ้มหนังแล้วมัน ไม้มันจะได้ไม่เป็นเหลี่ยมนะครับ ทั้งกรอบด้าน นอกและก็ด้านในนะครับ เหมือนกันครับ ตั้งกิมเมอร์ ให้มันกินหน่อยนึงนะครับ มีเศษไม้นะครับ เศษไม้เราก็ใช้เศษไม้ตั้งได้นะครับ ตั้งลองดูว่ามันกินเหลี่ยมเยอะไหมนะครับ ถ้าเรา ได้ที่เราตั้ง ก็ วิ่งได้เลยนะครับ วิ่งรอบ ก็จะเสร็จนะครับตัวนี้ จากนั้นตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ผมแต่งเสร็จไปแล้ว ก็ทำเหมือนกันนะครับ โดยใช้กิมเมอร์นะครับ แล้วก็ใบแต่งนะครับ สำคัญคือช่วงโค้งนะครับ ตัวนี้ ถ้าตรงไหนมันเป็นเหลี่ยมไม้ หรือไม่สนิทกันนะครับ เราก็ใช้ ฝุ่นกับกาวร้อนนะครับ หยอดบริเวณนั้นนะครับ หยอดบริเวณไม้นะครับ ตัวร่อง ไม้มันฉีก หรืออะไรก็แล้วแต่ ใช้ฝุ่นกับกาวร้อนนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ตัว ใบขัดนะใบแต่งนะครับ ตัวมีรูตรงกลางนะครับ แต่งโค้งนะครับ ค่อยๆวาง ค่อยๆวางนะครับ วางหินเจียนะครับ จากบนลงล่างนะครับ โดยใช้น้ำหนักกดหน่อยหนึ่งนะครับ ค่อยๆลูบไปนะครับ ไม่ต้องกดแรงนะครับ เดี๋ยวมันจะกิน เนื้อไม้เยอะ แล้วมันจะไม่สวยนะครับ ค่อยๆวาง ค่อยๆวางลงแล้วก็ใช้น้ำหนักมือเราแรงกดนะครับ ลูบลงมา ก็จะได้โค้งนะครับ ตามนี้นะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ถ้ามันไม่สวยเราก็ใช้ตัวใบ ตัวใบขัด อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ง โดยรูปจากบนลงล่างเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้ชิ้นงาน ลื่นไม่เป็นเสี้ยนนะครับเป็นโค้งนะครับสวย เหลี่ยมตัวบนนะครับ ตัวนี้ เราก็ใช้ skimmer นะครับ skimmer เหมือนเดิมครับ โดยใช้หัวลบมนนะครับ ตัวนี้เปลี่ยน เปลี่ยนใส่นะครับ ก็ตั้งเหมือนเดิมนะครับ ตั้งเหมือนตอนแรกนะครับ ที่เราลบตัว เหยียบบันไดขึ้นนะครับ ตั้งให้มัน อย่าเลยแป้นนะครับ จะมีขอบ ตั้งได้เราก็ล็อกไว้นะครับ นั้นเราก็มาวิ่งนะครับ วิ่งตามเหลี่ยมไม้ด้านบนนะครับรอบเลยนะครับ รอบตัวนี้ มันก็จะได้โค้งนะครับ โค้งมนนะครับ แล้วก็ตัวด้านหน้าด้วย ก็ จะเสร็จนะครับตัวบันได พร้อมที่จะหุ้มหนัง แล้วก็ใส่ไฟ mirror นะครับ ก็ ครับ ไม่ต้องลองบนรถก็ได้ครับตัวนี้ ก็ เสร็จนะครับพร้อมที่จะหุ้มหนังประกอบไฟใส่ไฟ mirror นะครับ คลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าผมจะมาสอนอะไรอีกก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ